สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะฝนก็มาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนนะคะ กับบรรยากาศฝนปรอยๆนะคะ ต้องสวัสดีพี่ปุ๋มด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดี
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ตื่นเต้น <chuckles> ตื่นเต้นมาก
<chuckles> ตื่นเต้นมากใช่ไหมคะครั้งแรกเลยไหมคะกับการเป็นแม่ค้า
เออ ครั้งแรกเลย
โทษนะคะ ก่อนหน้านี้พี่ปุ๋มทำอาชีพอะไรมาก่อน
ที่เป็นสัตว์บาลฟาร์มหมู
โอ้ก็ถือได้ว่า
คนละสายงานเลย
ใช่
อืม
ก็ยังบอกว่าเอ๊ะทำไมแบบ ไม่เหมือนแม่ค้าเลย ไม่มีแววเป็นแม่ค้าเลย
ค่ะ อา
นะคะ แล้วคิดยังไงคะถึงได้มาแบบเปิดร้านน้ำ
ก็ คือหนึ่งเกษียณจากงานประจำแล้วก็คืออยากหาอาชีพใหม่
ค่ะ
ค่ะ
ก็ถือได้ว่าเกษียณแล้วรุ่นเกษียณแล้วก็อยากจะมีอะไรทำเนาะจะได้ไม่เห่งาใช่ไหม่คะ
ค่ะ ใช ใช
คาดหวังอะไรกับยอดขายมากไหมคะ
ไม่ได้คาดหวังเลยเพราะหนึ่งคือเราไม่เคยจับงานทางค้าขายเลย
ค่ะ
อืม
ก็ถือได้ว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรก
ประสบการณ์ครั้งแรก
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะสูตรชงง่ายไหมคะ
ง่ายง่ายค่ะ
ทำได้หรือยังคะ <chuckles>
พอทำได้ <chuckles>
ก็วันนี้ก็ถือว่าพอชงได้เนาะแต่ยังมีในเรื่องของมัดถุง
ค่ะ เกร็งอืม
มีความคิดเห็นยังไงกับกาแฟถุงกระดาษมันมัดยากไหมอะไรไหมคะ
งาน ก็สำหรับมือใหม่พี่ว่ายากนะ ยังยากอยู่
ยังยากอยู่แต่ก็เป็น แบบที่คนชอบถูกไหมคะ
ใช่
ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาจอดซื้อเราก็สั่งถุงกระดาษ
ใช่
ค่ะ ตอนแรกนะคะต้องบอกก่อนว่าทำเลของพี่ปุ๋มเนี่ยก็คืออยู่ติดถนนใหญ่ถนนเส้นหลักเลยนะคะ
ค่ะ
ก็คือมีเฉพาะคนผ่านถูกไหมคะเพราะว่าไม่ได้เป็นแหล่งชุมชน
ใช่ อา
ตอนแรกเราก็กำลังนึกกันอยู่ว่าจะมีลูกค้าแวะหาเราหรือเปล่า
ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วมีลูกค้าแวะไหมคะ
แวะแวะเรื่อยๆ
แวะเรื่อยๆวันนี้คิดว่าได้ไปประมาณกี่ถุงแล้ว
ค่ะ 10 20น่าจะถึง
10-20นะคะ นี่คือใช้เวลาแค่ครึ่งวันนะคะ
ค่ะ
ก็ถือได้ว่าลูกค้ามีจอดแล้วข้ามถนนมาซื้อด้วยนะคะ <laughs> ยังแอบพี่ปุ๋มยังบอกว่า
ค่ะ <laughs> ใช่ ยังแอบลุ้นกัน
อย่าบอกนะว่าเดินข้ามมาซื้อนี่ดีใจตายเลยนะคะ แต่ลูกค้าก็ข้ามมาซื้อเราจริงๆนะคะ
ข้ามมาซื้อ
ก็ถือได้ว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีว่าทำเลที่นี่มันโอเคอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีเนี้ยพี่ปุ๋มลงทุนชุดนี้ไปเท่าไหร่คะ
35,000ค่ะ
35,000
ค่ะ
พร้อมเคาน์เตอร์
ทั้งหมดเลยทุกอย่าง
ทั้งหมดเลยทางแฟรนไชส์ให้พี่ปุ๋มจัดเตรียมอะไรบ้าง
ก็มีแค่น้ำแข็ง
ค่ะ
ถังน้ำแข็งแค่นั้น
น้ำแข็งถังน้ำแข็งแค่นั้น แล้วก็เตรียมร้าน
ค่ะ ค่ะ
เตรียม
สถานที่
สถานที่นะคะ เตรียมสถานที่ไว้ ต้องบอกว่าพี่บุ๋มนะคะ เลือกชุดแรก <laughs> ชุดแรกเปิดซิงนะคะ เคาน์เตอร์ตัวใหม่ซึ่งเป็นแบบพับถอดประกอบได้นะคะ
พับได้
เคลื่อนย้ายได้นะคะ นี่ก็ถือได้ว่าตอนนี้เราทำร้านสำรองก่อน
ค่ะ
เป็นร้านแบบสไตล์แบบเป็นเต็นท์นะคะ เป็นเต็นท์อยู่ริมถนนนะคะ โอกาสหน้าเผื่อได้ขยับเป็นซุ้มใหญ่เนาะนะคะ
ขยับขยายค่ะ
แล้วก่อนที่พี่ปุ๋มจะตัดสินใจเลือกซื้อแฟรนไชส์วัดคาเฟ่เนี่ยได้ชิมรสชาติก่อนไหมคะ
ชิมค่ะพี่ก็ตะเวนชิมในปราจีนนี่แหละ ไปชิมที่แรกก็ที่ศรีมหาโพธิ์
ศรีมหาโพธิ์ที่โคกขวาง
ใช่หน้าโรงเรียนศรีมหาโพธิ์เลยค่ะ
ใช่ไหมคะ อ๋อหน้าโรงเรียนศรีมหาโพธิ์ก็คือที่สาขาโคกขวางนะคะอู้สาขานั้นขายดีมาก
ค่ะ ขายดีมาก
แล้วมีแรงบันดาลใจจากที่นั่นเลยหรือเปล่าคะ <chuckles>
ใช่ ก็ไปก็ขอคำแนะนำ
ค่ะ
แกก็บอกว่าอยากขายก็ขายได้เลยให้เบอร์โทรมาเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะก็เลยได้ติดต่อเข้ามาเลยเนาะนะคะ
ค่ะ ใช่
แล้วคิดว่าวันนี้ได้ชิมฝีมือตัวเองหรือยังคะ
ชิมแล้ว
เป็นไงบ้างคะ
ก็ใช้ได้
<chuckles> ใช้ได้อร่อยไหมชิมฝีมือตัวเอง
อร่อยนะ
อร่อยถือว่าเราเลือก ตัดสินใจถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
ก็ถือว่าวันนี้ก็ ต้องบอกว่าบรรยากาศนะคะฝนโปรยปลายนะคะวันนี้หน้าฝนด้วยเนาะหน้าเริ่มดีมากเลยฝนตกเมื่อวานก็ฝนตกแต่ก็ยังมียอดขายไปแล้ว20ถุงก็สบายใจแล้วนะคะฝนเองก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ปุ๋มมากๆนะคะที่เลือกตัดสินใจลงทุนกับวัดคาเฟ่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะมีปัญหาเรื่องไหนก็ติดต่อสอบถามได้ตลอดนะคะแล้วก็ฝากทุกท่านด้วยนะคะท่านใดที่อยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดปราจีนหรือผ่านมานะคะถนนเส้นนี้เขาเรียกถนนอะไรนะคะ
เลิกดีเลิกดี ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แยกถนนต่ำ
แยกถนนต่ำ
นะคะ แยกถนนต่ำ พิกัดร้านจะเป็นสาขาที่ 1759 นะคะอยู่ที่บ้านดงหัวโขด
ค่ะ
บ้านดงหัวโขดตำบลบ้านพระอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนค่ะนะคะผ่านมาก็แวะอุดหนุนพี่ปุ๋มได้เลยนะคะคอยบริการอยู่นี่ริมถนนตั้งร้านร้านคือเด่นมาก
ค่ะ
<laughs>
สังเกตร่มเต็นท์แดง
เต็นท์แดงๆนะคะร้านสีส้มๆเต็นท์แดงๆป้ายก็แดงแดงหมดเลย
ค่ะแดงหมดเลย
นะคะ เราก็จะได้เฮงๆรวยๆไปด้วยกันขอบคุณพี่ปุ๋มมากๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะคะอย่าลืมติดตามด้วยนะคะ คือสูตรเรามีให้ทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของไซรัปหาซื้อทั่วไปได้เนาะเป็นยี่ห้อของติดคนได้เลยนะคะ รสชาติดีแล้วก็ราคาก็พอจับต้องได้นะคะส่วนน้ำเขียวน้ำแดงจำเป็นต้องมี นะคะขอใช้เป็นของเฮบูบอยเท่านั้นไม่เอายี่ห้ออื่นนะคะส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็นโอวัลติน
เฮบูบอย ต้องโอวัลตินเท่านั้น
นะคะ โอวัลตินเท่านั้นบางคนกินไมโลกินอะไรเงี้ยเราไม่จำเป็นเพราะว่าส่วนใหญ่คนจะเลือกซื้อโอวัลตินนะคะเป็นส่วนใหญ่พี่ก็ซื้อแบบ
อ่า แล้ว
ค่ะ กาแฟนะคะที่จะดูเหมือนแบบใส่เยอะใส่แตกเลยนะคะแต่ว่าโถหนึ่งที่เราชักครั้งหนึ่งเนี่ยก็ขายได้ อยู่ถ้าเป็นถุงเลยล้วนๆเลยก็5ถุงถ้าเป็นแก้วก็ประมาณ7-8แก้วนะคะทุกครั้งที่ใช้เสร็จแล้วที่ต้องปิดช้อนปิดฝาให้สนิทตลอดกระปุกเราจะใช้เป็นแบบสุญญากาศปิดสนิทนะคะถ้าพี่ไปวางแบบนี้อ่ะ2 วันเขาหาหมดเลยทำไมกาแฟพี่ไม่หอมนะคะขึ้นอยู่กับการจัดเก็บเนาะถึงบอกว่าทุกอย่างจัดเก็บปิดให้สนิททั้งแบบถุงแล้วก็แบบที่เราเปิดใช้แล้วนะคะ อันนี้นะคะน้ำร้อนนะคะ4กระบวยที่ยกมาตักน้ำร้อนแบบนี้ได้เลยนะคะ ใส่อีก3รับอะไรดีจ๊ะ
อะไรอะโวคาโดใช่ไหม
ว่าถ้าไม่ถูกจะกลายเป็น น้อยเพราะว่ามันต้องละลายอันนี้ใส่ไปเลยค่ะ ใส่น้ำที่เราจะตักลงไปแล้วก็อย่าลืม น้ำเชื่อมถ้าลืมน้ำเชื่อมปุ๊บก็คือจะกลายเป็นจืดทันที ขออนุญาตสอนไปด้วยนะคะ แม่ <laughs> ค้าใหม่
ช้าหน่อยค่ะ
ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ได้เลย การปรับไม่ต้องไปหมุนอะไรแล้วนะคะเปิดอย่างเดียวพอ เราปล่อยให้มันปั่นค่ะถ้ามันไม่ไปแล้วเราก็ใช้ด้ามยกออกเลย ถ้าอยากเร่งให้แรงหน่อย กดแล้วปล่อยปุ่มฝั่งขวามือนะคะ เขาก็จะถอยลงไป ปั่นจะไม่มีบอกว่าต้องปั่นกี่นาทีปั่นเท่าไหร่ดูแค่น้ำแข็งละเอียดทั้งหมดแล้วเท่านั้นพอนะคะ
อันนี้แฟรนไชส์เท่าไหร่
ชุดนี้ลูกค้ารับพร้อมเคาน์เตอร์ด้วยอะค่ะก็จะอยู่ที่35,000ค่ะ
35,000นี่ก็คือรวมทุกอย่าง
หมดเลยค่ะยกเว้นถังน้ำแข็งลูกค้าเตรียมถังน้ำแข็งกับสถานที่เรา
35,000ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็จะมีหลายราคามีหลายแบบค่ะ
ถ้าเอาอยู่ครับน้อง
ถ้าไม่เอาเคาน์เตอร์ด้วยก็25,900ก็มาสอนให้ของครบเหมือนกันลูกค้าทำร้านเอง เดี๋ยวนะ
ตรงนี้น่าจะไม่มีแล้วแหละ ไอชานมชาไทยมันเหมือนกันเพียงแต่ว่าใส่แก้วใส่คนละ
อัน ไม่ค่ะชา
ไอ้
คนละอย่าง
นมกับชาไทยอันเดียวกันค่ะอันเดียวกัน
ชา
ชาเย็นชานมชานมเย็นชาไทยสี่ชื่อนี้คือชาสี่ช่องเหมือนกัน
ชามันไหลลงเร็วมากเลย
ใช่ค่ะพี่ไม่ต้องใช้ช้อนคนเลยค่ะ
อ๋อไม่ต้องเหรอ
<laughs> ขอโทษทีลืมบอก
เราแค่
พี่เทกลับไปกลับมาเลย
ชักอ๋อ
แต่เมนูพวกนี้ยังใช่ไหม
อันนี้ยังไม่มีค่ะนมหมีมี
ยัง
อันนี้ไม่มี
พวกนี้มี ยังนะ จะเลี่ยนก็อะไรยัง อ๋ออันนี้ยัง ลูกชอบกิน น่ากินอ่ะ
แล้วก็เอา
เนี่ยแล้วพี่พับเล็กๆสองที พับเล็กๆสองทีอ่ะเนี่ย ลมมีแล้วนะมือเนี่ยอยู่นิ่งๆจับตึงๆไว้แล้วมือที่ถนัดจีบมาไต่มาเรื่อยๆนั่นนะคะไต่ไปเรื่อยๆอย่าให้ลมออก
น่าจะออกไปแล้วแหละ
อันนี้ใช่ค่ะที่มันลมออกเพราะอะไรเพราะหนึ่ง ถ้ามันไม่มีลมที่ต้อง ยกสูงหน่อย ปึ๊บเหมือนเราปึ๊บเอาลมเข้าใช่ไหมคะแล้วพี่พับเล็กๆดึงตึงพับเล็กๆดึงตึง มือนี้ขวาอยู่เฉยๆมือซ้ายจับจีบ สลับ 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 ไม่ให้มีช่องให้ลมเข้าได้เลยไม่ ให้ลมออกค่ะไม่มีช่องให้ลมออกได้เลยก็จะยัง
ให้ลมออก
คงอยู่นะคะแต่ถ้าเราจีบไปปุ๊บแล้วมีลมพิ้วออกไปเนี่ยอันนี้หาย ลองไหมคะ เพราะว่าถ้าพี่มัดเหมือนโอเลี้ยงถุงแรกที่พี่มัดอ่ะ อันนั้นอ่ะนอกจากจะเตี้ยแล้วพอลูกค้าเจาะน้ำมันจะออกมาเลยนะคะมันไม่มีพื้นที่เหลือ ลองไหมค่ะไปเรื่อยเลย พี่ได้เตรียมโซดาไว้ไหมคะ
เตรียมค่ะเตรียม ไอ้มือข้างเนี้ยมันไม่ไปไหน
ลองเอาข้างไหนข้างนึงก็ได้ค่ะลองเอามือขวาไปก็ได้แล้วมือซ้ายจับเผื่อมือขวาจะถนัดกว่า นั่นแหละค่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะจับให้แน่นๆค่ะลองมัด
อันนี้พอได้ไหมอะ
ยังไม่สูงขอตึงไว้ก่อน ถ้ายังไม่สูงมากขอตึงๆไว้ก่อนอย่างน้อยลูกค้าก็เจาะได้นะคะมันก็ยังดูพองดูโป่ง
อ๋อ
แต่ถ้าไม่โป่งไม่ได้ นะคะหนูเล ค่ะพอลูกค้าผ่านเขาก็มองเห็นร้านเราอยู่แล้วมันเป็นจังหวะ จะแยกพอดี ถ้าส่วนผสมครบทั้งหมดแล้วก็ใส่แก้วได้เลยค่ะ เสร็จแล้วราดนมขอบๆอะค่ะ
นมสด
ราดให้สวยนมสดใช่ค่ะ
ต้องเจาะใหม่
ต้องเจาะใหม่เจาะใหม่ นี่ อันนี้เดี๋ยวก่อนจะบอกวิธีเจาะไม่ต้องกดให้ แรงงับ
อ๋อ
นี่ค่ะ อันนี้ขอบนี้ขอบนี้งับเลย
อืม
ลองงับ
อ๋อ
ใช่ค่ะ อันนี้ต้องอยู่ข้างล่าง มันจะติดขอบกระป๋องพอดีค่ะ แล้วพี่งัดขึ้นเลยวางงัดขึ้นเฉยๆ
อ๋อ
แค่นั้นเอง แล้วใช้รูนี้เทนะคะ เดี๋ยวต้องเทสองรู ต้องทำสองรู เพราะไม่งั้นเดี๋ยวพี่เทผิด พอเทรูนี้แล้วมันจะ ไอ้นี่
เทเยอะไหมคะ
ไม่เยอะค่ะ เอาแค่ขอบๆราดให้ดูสวยเฉยๆ โอ้อันนี้จะเกร็งๆหน่อย
ไม่หน่อยไม่หน่อยเลย
อันนี้จะเกร็งๆลองปิดฝาดูค่ะ
ไม่หน่อยเลย
เวลาปิดฝาระวังน้ำแข็งตามขอบอะไรเงี้ย บางทีมันไหล เพราะว่าเราติดน้ำแข็งติดอะไรเงี้ย เรียบร้อย
ใส่ถุง
หลอด ถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ อ่านโลโก้ออก ค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า
ได้อยู่ได้อยู่
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
อันนี้มาตามที่ในเพจใช่ไหมคะ
ที่เพจนะคะ
อ๋อ
รถเอาไปกิน